สวนมันอยู่ติดกับอุทัยเลย
แม่น เส้นทางขึ้น
1,200 ฝากโค้ง
ผมรับมา1,500แล้วมั้งครับ
เฮ้ยนายนับด้วยเหรอ
ผมว่ามันเลยนะครับ1,200กว่าโค้งเนี่ย
ผมนับคู่นะผมนับเป็นคู่เอา
โอ้
ซ้ายกับขวา
ถ้าไปคู่ผมได้3,000แล้วมั้งครับ ก็ดูไม่มีทางตรงเลยครับโค้งอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เออ มีความหวังอยู่เพราะว่ามีมอไซค์ไง โอ้โห ขึ้นอย่างเดียว เหมือนเขาจะรู้เนอะ ต้องเติมน้ำมันเต็มไม่เต็มถัง
ขากลับนี่เบิกต้องห่อข้าวมาด้วยนะเบิก
หากินข้างทางอะไรมาผม
เออ
แวะไปเรื่อยนะครับน้องเราอะ
เออ
อืม
ห่อข้าวมาด้วยแล้วเราขากลับเนี่ย
นั่นบอกแม่อาจารย์แล้วบิณฑบาตเหรอ
<laughs>
อาจารย์ก็บินทำได้ผมเดิน ขับรถตามตูดไปครับ
ขากลับเราต้องห่อข้าวมาด้วยแล้วนี่
หมดแรง
อ่อนล้า